สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเช้านี้เรามาอัปเดตสถานการณ์นิดนึงนะ สืบเนื่องจากตัวเลข ซี พี ไอ ที่ออกมาเมื่อวานแล้วมัน มันสูงขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้ ตลาดหุ้นดาวโจนส์หรือแม้แต่ตัวฟิวเจอร์ของอเมริกามัน เทขายกระหน่ำเลยนะครับ ด้วยความวิตกกังวลในเรื่องของการ พิจารณาเรื่องอัตราดอกเบี้ยของเฟดในสัปดาห์หน้านะ อันนี้คือ ในคืนที่ผ่านมานี่คือหุ้นแดงหมดเนาะ แดงทั้งกระดานนะครับ แล้วก็ ร่วงลงไปค่อนข้างจะเยอะ คราวนี้มาดูสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ในช่วงวันอาทิตย์วันเสาร์ใช่ไหมครับ ที่ทำคลิปให้เนี่ย ตัวเลข การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวตัวเลขตัวนี้มันจะอยู่ที่ความน่าจะเป็น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ล่าสุดตอนนี้มันลดลงเหลือ หกสิบห้า ไปว่าแนวโน้มของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเท่านี้มันมันแย่ลงนะครับ แต่ตัวที่มันสูงขึ้นมาคือตัวนี้นะครับ สามจุดสองห้า ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เนี่ยคือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะ ความน่าจะเป็นมันเพิ่มขึ้นมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้น มันยังเหลือเหลือตัวเลขที่สำคัญของเดือนของสัปดาห์นี้อยู่ ตัว พี พี ไอ นะครับ ตัวนี้นะ พี พี ไอ แล้วก็ ตัว Retail Sale เราเรายังไม่ได้คาดการณ์ว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในสัปดาห์หน้ามันจะรุนแรงทีเดียวนะ แต่ว่ามันยังเหลือตัวเลขที่เขาจะต้องใช้ในการพิจารณาอยู่ สองสาม ตัวนะครับ ดังนั้นสิ่งที่อยากให้เพื่อนๆดู ดูในช่วงนี้ก็คือเรื่องของ Fundamental นะครับ ใส่ใจในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดให้มากๆนะ ถ้าเราดูตัว ตัวเลขประมาณการ ของสัปดาห์หน้าที่เฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จากรอบที่แล้ว สองจุดห้า เป็น สามจุดศูนย์ นี่ก็คือก็คือ ศูนย์จุดห้า แต่ แต่ตัวเลขความน่าจะเป็นล่าสุด ตาม investing dot com เนี่ย มัน มีความน่าจะเป็นสูงขึ้น ตอนนี้นักนักลงทุนกำลังกลัวว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะแรงกว่าที่คิด ก็คืออาจจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแค่กลัวมันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะ มันยังเหลือตัวเลขอีก สองสาม ตัวนะครับ ดังนั้นสิ่งที่อยากให้เพื่อนๆดู ในช่วงนี้ก็คือดูพอร์ตของตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตว่าถ้าสมมุติเขาขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ย ความความรุนแรงที่จะเกิดกับทุกๆคู่สกุลเงินแนวรับแนวต้านของเราจะอยู่ที่ไหน อัปเดตสั้นๆนะครับ เดี๋ยวอัปเดตทองคำก่อนนะครับ ทองคำสัปดาห์ที่แล้วเราเรา คาดการณ์ว่าเขาน่าจะ breakเอา หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด ไปได้นะ แต่ว่า break break จริงนะครับ แต่ว่าเป็น false break ก็ไม่ผ่าน หนึ่งเจ็ดสามหก ดังนั้นแนวต้านที่ค้างอยู่ก็คือ หนึ่งเจ็ดสามหก กับ หนึ่งเจ็ดสี่แปด ถึง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ส่วนแนวรับแนวรับ low เดิมเนี่ยประมาณ เอ่อ หนึ่งหกแปดแปด ตัวนี้ยังอยู่นะ แต่ว่าถ้าต่ำกว่านี้ลงไปเนี่ยก็ผมให้ไว้สามแนวเหมือนเดิมนะครับ แนวรับยังไม่เปลี่ยนตอนที่ทำคลิปในวันเสาร์ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะ หนึ่งหกเจ็ดแปด หนึ่งหกหกสาม แล้วก็ หนึ่งหก สี่เจ็ด ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้ากระแสข่าวเรื่องของอัตราดอกเบี้ยมันยังอยู่นะครับ ก็คือมีแนวโน้มที่ ที่ตัวเลขความน่าจะเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมันจะแรงเนี่ย ตัว ตลาดทองคำมันจะเป็นขาลงนะครับ ตาม แรงโดนเทขายตรงนี้นะ แต่ แต่ว่าเราจะไม่มากด sell ตรงนี้นะครับ เวลาที่กด sell จริงๆแนวที่เหมาะสมที่สุดเนี่ย เพื่อนๆควรจะรอให้เขา ปรับฐานย้อน ขึ้นไปก่อนนะครับ โดยที่ตัว Stochastic Time Frame หนึ่งชั่วโมง ถ้าดีที่สุดก็คือ ให้ไปโทน Overbought นะครับ แล้ว เอ็ม เอ ซี ดี ก็เกลี่ยๆอย่างนี้ แล้วถึงจะกด sell กด sell นะครับ ฉะนั้นแนวที่ผม ให้ guideline เอาไว้ก็จะมีแค่นี้ประมาณ สามสิบแปดจุดสอง หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง ประมาณนี้นะครับ แนวที่หนึ่งนะ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าไกลที่สุดก็คือประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด ประมาณนี้ครับ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ถ้าอยู่ต่ำกว่านี้ก็ ถ้าใจร้อนบางบางท่านก็รอแค่ ยี่สิบสามจุดหก แต่ว่า ยี่สิบสามจุดหก ผมมองว่ามันอันตรายเกินไปนะ ก็อยากให้เขาฟื้นตัวขึ้นมาถึงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะครับ แต่มันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะ เพราะว่าถ้ากระแสข่าวมันแรงเนี่ย ผ่านด่าน ยี่สิบสามจุดหก ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า นี่ก็อาจจะผ่านยากเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ ให้ indicator มันสอดคล้องต้องกันถึงเข้า ถ้าเรา indicator มันมันไม่มันไม่ matching กันนะครับ ก็คือปล่อยตลาดเข้าไปเลยนะ อย่าไปเสียดายเขานะครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เรามองด่านแนววัดใจไว้ตอนวันเสาร์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สอง ประมาณนี้นะครับ ก็ชนชนแล้ว อาจจะได้รับแรงสนับสนุนจากกระแสข่าวด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ชนแล้วย่อหนักมาก ก็คือไม่ผ่านนั่นเองนะครับ ถ้า หนึ่งจุดศูนย์สอง คือด่านวัดใจด่านที่หนึ่ง ด่านที่สองคือ หนึ่งจุดศูนย์สองหก แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์สามหก ประมาณนี้นะ สามด่าน แนวรับแนวต้านก็ แนวต้านแรกที่ให้ไว้ใช้งานไปแล้วนะครับ ส่วนแนวรับเนี่ย โลเดิมกับหนึ่ง ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเจ็ด ศูนย์จุดเก้าเจ็ดศูนย์ แนวรับเหมือนเดิมนะครับงั้นถ้าเพื่อนๆที่จะเข้าซื้อเข้าขายตอนนี้ก็ดู Fundamental เป็นเกณฑ์ ถ้าจะ แต่ว่าขา sell ยังเป็นต่อผมให้ให้ recommend ว่าขา sell ยังเป็นต่อนะถึงแม้ว่าเขาจะสามารถฟื้นตัวกลับไปได้ก็ มีโอกาสโดนตบลงเหมือนเดิมนะครับ ส่วน ถ้าเพื่อนๆที่จะรอตาม sell โดยปกติ เนี่ยเขาได้ low ใหม่แล้วเราก็ลากแบบนี้เลยครับแล้วก็หาแนวที่น่าสนใจนะ ผมก็ยัง recommend ประมาณ สามสิบแปดจุดสอง หรือ ห้าสิบจุดศูนย์ เท่านั้นถ้ามันขึ้นไม่ถึงก็ ก็ไม่ต้องตามแล้วครับเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของการ jump in ก็ค่อนข้างจะอันตราย นะก็ สามสิบแปดจุดสอง ก็ประมาณนี้ อืด หนึ่งจุด ศูนย์ศูนย์ห้า ครับก็มีแนว แนวต้านในอดีตพอสมควรนะครับแล้วก็ ห้าสิบจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แปด ประมาณนี้นะครับก็สองด่านดูว่าเขาจะสามารถ ฟื้นตัวกลับขึ้นไปถึงไหมนะครับแล้วค่อยพิจารณากด sell โดยที่ไปดูที่หนึ่งชั่วโมงนะครับ อย่างนี้ถ้าเราขึ้นถ้าเราเห็นลักษณะตลาดขึ้นแบบนี้เนี่ยแปลว่ามันเป็นแค่การปรับฐานขึ้นก็คือมีการปิดกำไรบางส่วนของนักลงทุนราคามันก็จะย้อนกลับขึ้นไปได้ ถ้าเราจะรอกด sell ก็รอให้เขา หนึ่งชั่วโมงเนี่ยปรับฐานให้เสร็จก่อนนะครับมันควรจะขึ้นมา overbought นะ แมค ดี ก็เกลี่ยอย่างนี้นะครับแล้วค่อยหาโอกาสกด sell ตามแนวต้านข้างบนมันอาจจะถึง ยี่สิบสามจุดหก สามสิบแปดจุดสอง หรือ ห้าสิบจุดศูนย์ ก็ได้แนวใดแนวหนึ่ง ขึ้นอยู่กับ indicator ให้มันสอดคล้องต้องกันนะครับถึงเข้านะ คราวนี้เรามาดู ยู เจ นะครับ ยู เจ คู่นี้น่าเป็นห่วงนะด้วยด้วยนโยบายการการเงินของ ธนาคารกลางญี่ปุ่นยังไม่มีนโยบายในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับดังนั้น โดยเทรนด์ของเงินเยนมันอ่อนค่าอยู่แล้วนะครับ โดยทิศทางของตลาดมันอ่อนค่าอยู่แล้วเมื่อเทียบกับดอลลาร์แบบนโยบายเขาสุดโต่งมาก แต่ว่าก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะถ้าถ้าเงินเยนมันอ่อนค่ามากๆการเข้าแทรกแซงของธนาคารกลางญี่ปุ่นมันมันเกิดขึ้นได้นะครับเช่น ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ไม่เข้าไปซื้อเงินเยนเนี่ยเขาก็สามารถแทรกแซงได้ด้วยวาจา ของอาจจะเป็นผู้ว่าธนาคารกลางหรือใครก็แล้วแต่ที่มีหน้าที่สำคัญในในธนาคารกลางเนี่ย การแทรกแซงด้วยวาจามันก็มีผลทางจิตวิทยาทำให้ให้ทำให้เงินเยนมันแข็งค่าขึ้นได้ดังนั้น มันเกิดแบบฉับพลันทันด่วนนะครับมันไม่ได้บอกล่วงหน้านะดังนั้น ก็เผื่อใจประเด็นนี้เอาไว้ด้วยนะครับถึงแม้ว่านโยบายทางการเงินของเยนเขาจะยังคงนโยบายอ่อนค่าอยู่นะครับ ก็โดยส่วนตัวก็ยังอยากให้เพื่อนๆเล็งหาโอกาสเข้า sell นะครับโดยที่ตอนนี้ตลาดมันน่าจะมีโอกาสได้เห็น divergence แล้วล่ะตัวนี้นะครับรอบที่หนึ่งมาแล้วนะ วันเสาร์เราบอกว่า ถึงแม้ว่ามันจะมีการย่อลงมาได้เนี่ยถ้า divergence มันยังไม่มาแนวโน้มของ ความน่าจะเป็นทางของตลาดมันจะวิ่งกลับไปเกือบๆจะถึงที่เดิมครับ เพราะว่า divergence time frame สี่ชั่วโมงยังไม่มา โอเคนะ มันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ เกือบเกือบร้อยทั้งร้อยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้แนวต้านที่น่าสนใจมันอยู่ตรงไหน ถ้าไม่ใช่ high เดิมตัวนี้นะครับ high เดิมที่ Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ของ minor swing ตัวเนี้ย หนึ่งสี่ห้าจุดหนึ่งสอง แนวถัดไปนะ ถ้าเขา break out ตัวนี้ไปได้นะครับ ผมเล็งไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดหกหก หนึ่งสี่แปดจุดหกหก อาจจะดูไกลนิดนึงนะ มันอาจจะเกือบ หนึ่งห้าศูนย์ ก็ได้นะครับ อันนี้คือตาม minor swing ตัวนี้ แต่ว่าเนื่องจากมันย่อหนึ่งครั้งแล้วเนี่ย เราลองกางตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ กาง Fibo ตรงนี้นะ มันจะมีแนวต้านเล็กๆให้เราเห็นอยู่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดเก้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า แล้วก็แนวที่มันเกิด confluence กันเนี่ยคือ Fibo สองร้อย นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดหก ประมาณนี้ อันแนวต้านที่แข็งแรงที่สุดถ้าเขา break out ตัวนี้ไปได้เนี่ย จะเป็นแนว Fibo สองร้อย นะครับ โอเคนะ อันนี้คือให้แนวต้านเอาไว้ล่วงหน้าเผื่อกรณีที่เขาสามารถที่จะ break out high เดิมตัวนี้ไปได้ ส่วนแนวรับนะครับ แนวรับเนี่ยก็ใช้ minor swing ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเขา test ยี่สิบสามจุดหก ตอนแรกจะลุ้นว่าเขาจะสามารถทะลุ ยี่สิบสามจุดหก ได้ไหม คือสามารถที่จะย่อลงไปได้ลึกกว่านี้ไหม ก็คือสรุปว่าไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่าน ยี่สิบสามจุดหก ก็ด้วยแรงข่าวก็เลยโดนดีดขึ้นไปใหม่ แนวรับถัดมาข้างล่างจะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสี่ นั้นแล้วก็แนวที่สาม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ด Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ แล้วก็ให้ไกลหน่อยนะ แนวที่สี่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเก้าแปด ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแนวรับให้ไว้ถึงเผื่ออาทิตย์หน้าเลยนะ ถ้าเป็นแนวรับตัวนี้นะครับ เอ่อ คราวนี้ไปดู Day one นิดนึง เดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิป ยู เจ นะครับ คือมันขึ้นค่อนข้างจะชันเนาะ แล้วก็สภาวะตลาด Day one มัน overbought นะครับ แต่ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย มีโอกาส ตอนนี้เป็น exaggerated divergence นะครับ แต่ว่าเราจะมีโอกาสได้เห็น classic divergence ไหมก็ต่อเมื่อเขาสามารถที่จะ break out ตัวนี้ได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ก็จะได้ divergence ตัวที่หนึ่งมา ก็มาลุ้นกันต่อเลยครับงั้นถ้าเพื่อนๆที่จะเข้า sell แบบยาวนิดนึงเนี่ยก็รอ divergence ถ้าจะเข้าตรง high นี้ก็ cut loss ให้ทันนะครับ เวลาถ้าเขาสามารถที่จะ break out จริงๆด้วยสภาวะที่เป็น exaggerated divergence แต่ว่าโดยความชันของกราฟยังไม่ค่อยแนะนำให้เข้า sell สวนตอนนี้นะครับ คราวนี้มาดู เอ็น ยู นะครับ แนวแนวต้านไม่ถึงที่ให้ไว้เลยเนาะ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ก็โดนทุบซะแล้วนะครับ ทุบแล้วปิดกลับทันทีเลยนะ เอ็น ยู แนวรับถัดไป คือเราคุยกันว่า เอ็น ยู เนี่ยมีแนวโน้มที่จะทะลุ ศูนย์จุดหกศูนย์ สูงมาก เพียงแต่ว่าเขาแค่รอเวลาเท่านั้นเองนะ อันแนวรับที่อยู่ข้างล่างถัดไปนะครับ มันจะเป็นตัวนี้ละ ตัวนี้จะเป็น Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก Time Frame Weekly แล้วนะ ก็ดูแล้วก็น่าสนใจนะครับ เราลองกาง Minor Swing ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมให้แนวรับเอาไว้แบบนี้นะ ถ้าเขาสามารถที่จะ break out นะครับ หนึ่งสองเจ็ดเนี่ยไม่ค่อยแนะนำมันมันค่อนข้างจะเล็กไปนะครับ แนวรับที่น่าสนใจมากกว่าจะเป็น หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้าแปดเก้า ตัวนี้จะเป็น แนว เจ็ดสิบแปดจุดหก ของ minor ของ Major Swing ขาขึ้น Time Frame Weekly ด้วยนะนั้น มันเป็นแนวรับเชิงจิตจิตวิทยาที่สำคัญด้วย แล้วแล้วก็ ไป Confluence กับ โซนประมาณเส้น trend line สี สีชมพูชมพูตัวนี้ที่ขีดไว้ให้ ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ที่อยากให้ระวังนิดนึงก็คือ ตอนนี้ลักษณะโครงสร้างมันเป็น falling wedge ผมกำลังเล็งว่ามันอาจจะเป็น falling wedge แต่ถ้าสมมุติเขา break out เจ็ดสิบแปดจุดหก ลงมาได้เนี่ย ก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็น channel down ไหมนั้นแนวรับ แนวรับมันจะมีอยู่ สอง แนวนะครับ ให้ไว้ประมาณนี้ก็คือ เจ็ดสิบแปดจุดหก หนึ่ง ศูนย์จุดห้าแปดเก้า กับ Fibo แปดสิบแปดจุดหก ประมาณ ศูนย์จุด ห้าหกเก้า สอง แนวนะครับ โอเค ก็จบจบ อัปเดตแนวรับแนวต้านให้คร่าวๆ เพราะที่อัปเดตให้วันนี้เพราะว่าทิศทางของตลาดมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนจากตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่ออกมาเมื่อวานนะครับ มันทำให้ มุมมองที่มองว่าดอลลาร์มันจะเริ่มคลายกำลังได้เนี่ย มันอาจจะกลับกลับข้างกันก็เลยรีบมาอัปเดตให้ จะได้กลับตัวกันทันนะครับ